สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถอดรหัสหุ้น ผมวัดภัควัฒน์พิสุทธิพันธ์รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการเช่นเคยนะครับ ก็ต้องบอกว่าช่วงนี้เราเผชิญปัญหากับไม่ว่าจะเป็นเงินเฟ้อที่เร่งตัวขึ้น ค่าแรงรวมไปถึงสินค้าการเกษตรเนี่ยที่ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น นอกจากนั้นเนี่ยเรายังมีปัญหาในเรื่องของตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในประเทศเนี่ยที่กลับมาเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเหมือนกัน ฉะนั้นต้องบอกว่าเรื่องนี้มันกระทบกับหุ้นในกลุ่มค้าปลีกมากพอสมควรเลยนะครับ วันนี้เราจึงได้รับเกียรติจากคุณวาม ไชยธร ศรีเจริญนักวิเคราะห์ผู้มากประสบการณ์แล้วก็มีรางวัลการันตีเนี่ยมากมายเหมือนกันที่จะมาให้ข้อมูล แล้วก็บอกเลยว่าหุ้นกลุ่มนี้มีมุมมองหรือว่า outlook เนี่ยในอนาคตในปีนี้ครึ่งปีหลังนี้รวมไปถึงปีหน้าเนี่ยเป็นยังไงพร้อมกับหุ้น top pick เนี่ยเดี๋ยวเชิญพบกับคุณวามได้เลยครับ พี่วามสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็วันนี้เดี๋ยวเรามาเจอกับพี่วามนะครับ ก็เป็นนักวิเคราะห์ชื่อดังในหุ้นกลุ่มค้าปลีกนะครับ ก็ในช่วงนี้ต้องบอกว่าหุ้นกลุ่มค้าปลีกเนี่ยราคามันปรับตัวลงมาเยอะพอสมควรเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะได้มาดูกันว่าเอ๊ะช่วงครึ่งปีหลังที่ที่เราจะกำลังจะไปถึงเนี้ยมีหุ้นตัวไหนบ้างที่มันดูน่าสนใจ แล้วก็น่าสนใจยังไง แล้วก็อนาคตของ sector เนี้ยจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราคุยกับพี่วามกันเลยละกันนะครับ
ครับได้ครับก็จริงๆก็ต้องก็ต้องบอกว่าไอ้ตัวหุ้นค้าปลีกก็โอเคตามที่ตามที่คุณวัดบอกคือว่าราคาหุ้นปรับลงค่อนข้างเยอะในช่วงที่ผ่านมาจริงๆก็มันก็มีเหตุผลของมันนะว่าเพราะว่าคนก็
ครับ
concern ในเรื่องของ inflation นะครับว่ามันจะทำให้
ครับ
กำลังซื้อของคนเนี่ยหดตัวลง
ครับ
นะครับแล้วรวมถึง ผู้ประกอบการเนี่ยอาจจะกำไรลดลงด้วยทั้งทั้งรายได้ลดลงทั้งอาจจะมีเรื่องของต้นทุนที่เพิ่มขึ้นนะครับ ในหุ้นกลุ่มนี้ก็เลยร่วงลงมาในช่วงช่วงที่ผ่านมาค่อนข้างเยอะ
ครับ อือฮึ
นะครับแต่ตอนนี้ก็เริ่มมีคำถามว่าเราซื้อได้หรือยัง
ใช่
นะครับว่าเอ๊ะตรงนี้มันซื้อได้หรือยัง
ถูกต้องพี่
คราวนี้ผมก็ลองลองไปดู ว่าผมก็ลองคำนวณดูนะครับว่าลองลองเอาไอ้พวกต้นทุนต่างๆ factor ต่างๆเนี่ยเอาเข้าไปรวมละ
ครับ
นะครับว่าจริงๆแล้วมันผลกระทบมันเป็นยังไง
อืม
นะครับแล้วเราเทียบกับราคาหุ้นที่มันที่ที่มันต่ำลงมาเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง
อืม
แต่พอสรุปแล้วง่ายๆผมรู้สึกว่าตอนนี้หุ้นในกลุ่มนี้เริ่มน่าสนใจ
โอเค
นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ต้องบอกว่าผมหาตัวซื้อแทบไม่ได้เมื่อกลับไปสักสองเดือนก่อนหน้านี้ผมหาตัวซื้อไม่ได้ผม
ครับใช่ใช่
downgrade มันค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าวันนี้ผมรู้สึกว่าเออมันค่อนข้างน่าสนใจแล้วเออในแง่ของ
อืม อืม
valuation
ครับ
นะครับแล้วก็รวมถึงพอถ้าไปดูแบบนี้เนี่ยเราก็มองไป outlook ตั้งแต่ครึ่งหลังถึงปีหน้าเนี่ยหลายๆตัวผมว่าน่าจะได้ผลประกอบการที่ค่อนข้างดี
อืม อืม
นะครับโดยเฉพาะพวกกลุ่มเอ่อพวกกลุ่มพวก reopening หรือว่าพวกเปิดเมืองนะครับนะครับซึ่งซึ่งเราก็
ครับ อืม
ตรงนี้เราก็มีการอัปเกรดในช่วงที่ผ่านเรามีมีออก paper มาสักสองสัปดาห์ที่แล้ว
ครับ
นะครับว่าเออเรามีการอัปเกรดในเรื่องของ rating มาเป็น overweight กับ
อืม
sector นะครับแล้วก็มีการปรับอัปเกรดหุ้นหลายตัวขึ้นมาเลยนะครับจากเดิมที่เราไม่ได้ซื้อนะเราก็กลับมาซื้อ
ครับ อืม ครับ
บางหลายๆตัวนะครับ
อืม
ทีนี้ มาเล่าให้ฟังก่อนว่าจริงๆแล้วทำไมเราถึงเลือกกลุ่ม reopening หรือกลุ่มเปิดเมืองเพราะจริงๆแล้วไอ้ไอ้กลุ่มเปิดเปิดเมืองเนี่ยเราก็เราเราเราก็
อืม ครับ
call มาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะตั้งแต่หลังล็อกดาวน์นะครับว่าไอ้กลุ่มนี้เล่นได้มาตลอดนะครับแต่ว่าคราวนี้พอพอเราเห็นเรื่องเรื่องในเรื่องของตัวเลขเนี่ย
อืม อือฮึ
อย่างนักท่องเที่ยวเนี่ย
ครับ
เอ่อเข้ามาค่อนข้างดี
อืม
นะครับในช่วงในช่วงที่ผ่านมารู้สึกว่าจะดีกว่าที่ทุกคนมองคาดการไว้เราก็จะเห็นเห็นการปรับ คาดการณ์ในเรื่องของนักท่องเที่ยวขึ้นเรื่อยๆนะครับซึ่งตรงนี้แน่นอนแหละเป็นตัวช่วยในเรื่องของ
อืม
support ในเรื่องของหุ้นกลุ่มนี้
อืม ใช่ครับพี่วัด
นะครับแล้วก็รวมถึงถ้าไปดูดูอัตรากำไร
อือฮึ
การการเติบโตของกำไรแล้วกันนะครับหุ้นกลุ่มนี้อย่างไม่ว่าจะเป็นพวก ซี พี โอ หรือ ซี อาร์ ซีเนี่ยยังเห็นการเติบโตกำไรที่ค่อนข้างดีในช่วงครึ่งหลังแล้วก็ปีหน้าด้วย
อืม อืม
นะครับซึ่งอาจจะดูในกราฟได้นะครับว่ามันโตเติบโตค่อนข้างดี
ได้ อือฮึ
นะครับแล้วก็ในเรื่องของตัว traffic อะไรที่ store เนี่ยก็ยังค่อนข้างดีอ่ะตอนนี้ตอนนี้ผมว่าอาจจะมีคนคนกังวลเหมือนกันนะมีโรคระบาด
ใช่
กลับมาอีกรอบนึง กลัวว่าไอ้แบบไอ้จะทำให้ จำนวนคนเนี่ยไป
อืม
shopping mall อะไรอย่างเงี้ยมันน้อยลงหรือเปล่าแต่ถ้าเรา
ใช่ครับพี่
track ดูมาตั้งแต่ตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยตั้งแต่ตอนที่มีโอไมครอนรอบแล้วต้นต้นปีเนี่ยผมว่าคนกลัวมากกว่านี้นะ
อือฮึ ครับ อืมจริง
แต่ traffic ในช่วงตอนนั้นเนี่ยแทบไม่ลดเลยนะครับซึ่งเราก็มีในมีกราฟให้ดูในหน้าที่สี่
อา อือฮึ ครับพี่วัด
นะครับว่าจริงๆแล้ว traffic เองเนี่ยก็ไม่ได้ไม่ได้ลดเลย
อือฮึ
นะครับซึ่งตรงนี้มันก็มันก็ให้ให้เห็นว่าภาคของตัวกลุ่ม opening
ครับ
นะครับ reopening เนี่ยยังยังเล่นได้ค่อนข้างดี
อืม
นะครับและแน่นอนแล้ว format ที่ ค้าปลีกนะครับที่อยู่ในกลุ่ม opening เนี่ยที่ที่ดูแล้วเติบโตได้ดีที่สุดก็น่าจะเป็น
อือฮึ
convenience store
อืม
นะครับ convenience store เราจะเห็นในในจำนวนของตัวยอดขายต่อร้านต่อวันเนี่ยอย่างของ
อือฮึ
เซเว่น อีเลฟเว่น เนี่ย ตอนตอนอยู่ช่วงล็อกดาวน์ตอน คิว สาม ปีที่แล้วอยู่แค่ หกหมื่น กว่าบาท
อืม
ต่อร้านต่อวันนะ
น้อยมาก
นะครับ คิว สอง ปีนี้เนี่ยน่าจะขึ้นมา เจ็ดหมื่นห้าพัน ละ
อืม
นะครับซึ่ง เจ็ดหมื่นห้าพัน เนี่ยก็ถ้าเกิดแปลงกลับไปเป็นยอดขายสาขาเดิมแล้วกันว่าเติบโตเท่าไหร่ก็น่าจะ สิบสองถึงสิบสามเปอร์เซ็นต์
อืม
ก็ถือว่าค่อนข้างดี
ใช่ครับ
นะครับฉะนั้นเอ่อ สิบสองถึงสิบสามเปอร์เซ็นต์ ใน quarter สองพอ
อืม
quarter สาม สี่เป็นยังไง quarter สอง quarter สามเนี่ยเรามองว่าอ่ะในเอ่อตัวยอดขายยอดยอดขายต่อร้านต่อวันเนี่ยอาจจะลดลงมาหน่อย คิว สาม เทียบกับ คิว สอง เพราะว่าเป็นช่วงหน้าฝนอาจจะลงเหลือ
อา
เจ็ดหมื่นสี่พันแต่เมื่อเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยซึ่งฐานต่ำมาก
อือฮึ ครับ
ฉะนั้นถ้าเกิดเราแปลงตรงนี้ออกมาเนี่ยน่าจะเห็น same store sales growth เนี่ยประมาณสัก เกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใน คิวสาม
โอ้
นะครับแล้วก็ คิว สี่ ผมก็จะมองที่ สิบสี่ถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าเราจะเห็นอัตราการเติบโตของยอดขายสาขาเดิมเนี่ย
อือฮึ
สิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คิว สาม สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
คิว สี่ อย่างเงี้ยผมว่าตัวเลขแบบนี้มันจะช่วยหนุนราคาหุ้นได้ค่อนข้างดี
ครับ อืม จริง เป็นไปได้ครับพี่
นะครับใช่ตรงนี้ผมก็เลยมองว่าแล้ว ตัวนี้มันก็เลยเป็นเป็นตัวเป็นตัวที่เป็น format ที่เราค่อนข้างชอบนะครับอีก format นึงเนี่ยจะเป็นเรื่องของตัวตัว แฟชั่น
ครับ
นะครับเรื่องพวก department store เนี่ยเราเห็นการ
อือฮึ
recovery ค่อนข้างดีถึงแม้ว่าวันนี้คนเริ่มโดนในเรื่องของค่าครองชีพที่เพิ่มขึ้น
ครับ อืม
นะครับแต่แต่ถ้าเกิดแฟชั่นเราต้องแบ่งเป็นสอง segment คือพวก
อือฮึ
กลางถึงบน
ครับ
กับกลางถึงล่างนะครับพวกกลางถึงล่างแน่นอนผมว่าโดนค่าครองชีพค่อนข้างเยอะฉะนั้นยอดขายพวกแฟชั่นในกลุ่มนี้จะค่อนข้างแย่นิดนึง
อืม ครับ อืม
นะครับแต่พวกกลางถึงบนเนี่ยผมว่ายังโมเมนตัมยังค่อนข้างดียอดขายยังมาดีต่อเนื่องอย่างพวกอย่างอ่า
อ่ะ เรียกว่าแทบไม่กระทบเลย อือฮึ
เออจริงๆจริงๆกระทบนะคนคนในกลุ่มนี้กระทบนะครับแต่ว่าผมว่าเขาเขามี buffer ที่มากกว่า
ใช่
นะครับและรวมถึงจริงๆแล้วคนกลุ่มนี้เนี่ยอาจจะเรียกว่า allocate ในเรื่องของงบประมาณนิดหน่อยแต่ปีที่แล้วสองปีที่ผ่านมาจะซื้อของบ้านเยอะ
ครับ
นะครับแต่พอมาปีนี้เนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะไปท่องเที่ยวแล้วอ่าอยากท่องเที่ยวอยากออกนอกบ้านแล้ว
ใช่ครับ
นะครับฉะนั้นก็อาจจะแบบสินค้าในบ้านจะไม่ค่อยซื้อ
อืม
นะครับจะไปซื้อของอะไรพวกเสื้อผ้าจะไปเที่ยวเนี่ยต้องซื้อเสื้อผ้าซื้อกระเป๋าซื้ออะไรนะครับฉะนั้นตรงนี้เราก็เลยจะเห็นพวก
ครับ
demand พวกนี้มันจะดีขึ้น
อืม
นะครับซึ่งซึ่งตรงนี้เราก็เห็นภาพแบบนี้ในยุโรปมาก่อนนะนะครับซึ่งเราก็เห็นว่าตัวแฟชั่นที่เป็นพวก mid to high เนี่ย
อือฮึ
น่าจะมีการเติบโตที่ค่อนข้างดีในช่วงครึ่งหลังแล้วก็รวมถึงปีหน้าด้วย
ครับ อืม
นะครับก็เลยมองว่าเป็นสอง format ที่เราเลือกนะครับแล้วก็
อืม
ถ้าไปดูในเรื่องของตัว food service เองก็ดีอย่างพวก HoReCa อย่างพวก
อืม
HoReCa พวกอะไรพวกอาหารที่ขายตามร้านให้ร้านอาหารให้โรงแรมพวกนี้เนี่ยยอดขายก็ดีเราเห็นตัวเลขที่ดีมาตั้งแต่เดือนพฤษภา
อืม อืม
นะครับค่อนข้างเติบโตดีค่อนข้าง แต่ว่า ไอ้ตัวเนี้ยมันช่วยทำให้แมคโครดูดีขึ้นเพราะแมคโครนี่ยอดขายของ
ครับ
HoReCa เนี่ยมันสักหนึ่งในสามของ wholesale ของเขานะ
อืม โอเค
นะครับค่อนข้างเยอะแต่จริงๆถามว่าแล้วก็มีทั้งอ่า
ครับ
ซี พี โอ ซี อาร์ ซี แมคโครเนี่ยถามว่าจริงๆแล้วในกลุ่ม
อือฮึ
Reopening เนี่ยเราเลือกแค่สองตัว
อืม
เราเลือกแค่ ซี พี โอ กับ ซี อาร์ ซี นะครับ
ทำไมเพราะอะไรพี่ว่าถึงถึงมองข้ามแมคโครไปดูครับพี่
จริงๆแมคโครเนี่ยผมว่าเขามีเขาเขามีตัวดึงเยอะจริงๆธุรกิจ HoReCa เขาดี
อืม
แต่ธุรกิจที่ผมว่าไม่ดีอ่ะคือ Lotus
อืม
กับกับ Magnet
ครับ
นะครับ Lotus เนี่ยจริงๆเอ่อมันมีค่าใช้จ่ายเยอะ
อืม
นะครับเพราะว่าปีนี้ก็จะโดนค่าใช้จ่ายของการ rebrand นะครับค่าใช้จ่ายของการติดตั้ง
ครับ
ไอ ที ใหม่
ครับ
นะครับซึ่งตรงนี้มันจะทำให้กำไรเขาเติบโตค่อนข้างน้อย
อืม
นะครับฉะนั้นมันก็เลยอาจจะชะลอไอ้ตัวกำไรของตัวแมคโคร
ครับ
และไอ้ตัว Magnet เนี่ยคือธุรกิจเรียกว่า online marketplace จริงๆก็เหมือนกับ
ครับ
Shopee Lazada แต่เป็นลักษณะเป็นของ HoReCa
อือฮึ
นะครับฉะนั้นตรงนี้ผมว่าเขาเพิ่งสร้างใหม่ๆเนี่ยเขาต้องต้อง เขาต้อง burn cash เยอะ
ครับ โอเค
นะครับฉะนั้น น่าจะมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างหนัก
อือฮึ
นั้นมันก็เลยทำให้ตัวแมคโครผมว่ากำไรก็จะโตไม่เยอะเท่าไหร่
ครับ เดี๋ยวก่อนก่อนที่พี่วานจะไปจะไปตัวที่พี่วามชอบ
นะครับ
ผมขอถามตัวที่ไม่ชอบก่อนละกันนะพี่วาม อย่างแมคโครเนี้ย
อืม
ผมว่าเชื่อว่าทุกคนอยากจะรู้ว่า เอ๊ะ แล้วคนที่พี่วามบอกไม่ไม่กำไรไม่ค่อยดีปีนี้
ครับ
แล้วถ้าเกิดว่าผู้ที่เพิ่มทุนไปก่อนหน้านี้แล้วครับ กับตัวแมคโครอย่างเงี้ย พี่วามมองว่าเอายังไงดีครับพี่ อดทนถือไปหรือว่าสวิชตัวดีกว่า
จริงๆอ่ะผมคิดว่าตัวแมคโครเนี่ยราคาคงไม่ได้ลงจากนี้เท่าไหร่
อืม
ผมว่าลงมาเยอะแล้ว
โอเค
แต่ถามว่าจะขึ้นเปล่าผมก็ไม่ได้คิดว่าจะขึ้น นะครับไม่ได้คิดว่าไม่ได้คิดว่าขึ้นดังนั้นถามว่าต้องถามว่าคนที่มีเนี่ยทำยังไงดีกับมัน
อืมใช่
คือ ถือก็ได้
อืม
ถ้าไม่ได้มีตัวเลือกที่ดีกว่า
โอเค
แต่ถ้าเกิดมีตัวเลือกที่ดีกว่าเนี่ยผมมองในเรื่องของ opportunity cost
ครับ
แทนที่เราจะถือตัวนี้แช่ไว้เราเอาเงินก้อนนี้ไปลงตัวอื่นที่มีกำไรที่มันวิ่งเนี่ย
ใช่ โอเค ครับ
อันนั้นน่ะคืออันนั้นจะดีกว่า
โอเค
นะครับ
งั้นแสดงว่านะจุดนี้สมมติว่าผมบอกว่าผมมีอยู่ผมสวิชจากแมคโครไปเข้า ซี พี โอ หรือ ซี อาร์ ซี พี่วอมองว่าอาจจะดีกว่าซะด้วยซ้ำโอเคนี่อาจจะเป็นทางเลือกหนึ่งของนักลงทุนนะครับโอเคได้งั้นเชิญพี่วางต่อได้เลยครับพี่
ดีกว่า ใช่ ครับ ครับคราวนี้คราวนี้จริงเมื่อกี้บอกว่าอัน format ที่ไม่ชอบ
อืม
ที่ format ที่ไม่ชอบผมว่าตัวไฮเปอร์มาร์เก็ตนั่นแหละ
อืม
นะครับไฮเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยผมว่าเป็นธุรกิจที่ผ่านจุด peak มานานละ
โอเค
นะครับจริงๆอ่ะผมอยากจะให้ไปดูในหน้าที่ สี่สิบเก้า เลยนะครับหน้าที่
โอเคได้พี่วอ
สี่สิบเก้า ผมจะให้เห็นในตัว ยอดขายนะครับของ Big C
อืม
ยอดขายต่อตารางเมตรของ Big C
ครับ
นะครับตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ มานะครับมัน
อือฮึ
peak ของปี สองพันสิบสี่ ตอนนั้นยอดขายของของของ Big C เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทต่อตารางเมตร
อืม
นะครับวันนี้เนี่ยเหลืออยู่แค่ เจ็ดหมื่น
โห
จริงๆถ้าถามว่ามันมันลงมาตลอดนะมันไม่ใช่เพิ่งลงช่วงโควิดนะ มันลงมาตั้งแต่ สองพันสิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดเนี่ยลงมาตลอดเลย
อืม ครับ
ถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับไฮเปอร์มาร์เก็ตดีกว่า
อืมใช่
นะครับเพราะว่าว่าวันนี้เราคนที่เคยสมัยก่อนที่เคยไปซื้อไฮเปอร์มาร์เก็ตสมัยก่อนวันนี้ลองไปเดินอีกทีดิ คนน้อยลงไปเยอะ
ถูกต้องครับพี่
ทำไมเพราะว่าผมว่าสอง สอง สองประเด็นนะครับอันแรกคือผมว่าพฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยน
อืม
นะครับอ่าแล้วอันที่สองเนี่ยผมว่าเรื่องราคาเนี่ยอาจจะไม่ใช่ประเด็นต่อไป
อืม
เพราะว่าสมัยก่อนต้องบอกอย่างนี้ในยุคทองของไฮเปอร์มาร์เก็ตแล้วกันนะครับประมาณสักปี
ครับ
สองพัน ถึง สองพันสิบ เนี่ย
อืม
คือสิ่งที่เป็นเป็นข้อได้เปรียบของตัวไฮเปอร์มาร์เก็ตเลยคือราคาสินค้า
ครับ
นะครับถ้าเกิดเราไปซื้อสินค้าในพวกอ่าใน Big C Lotus เนี่ย
อือฮึ
เออมันจะราคาจะถูกกว่าไปซื้อตามซูเปอร์มาร์เก็ต
ใช่
นะครับเพราะว่าอาจจะไปแต่ว่าต้องซื้อไซส์ใหญ่หน่อยนะครับซื้อไซส์ใหญ่หน่อยแต่ถ้าเราไปดูวันนี้เนี่ยราคาสินค้าในไฮเปอร์มาร์เก็ตกับซูเปอร์มาร์เก็ตราคาไม่ค่อยต่างกันละ
อ่าใช่ครับ อืม อืมใช่ครับ
นะครับเอ่อแล้วก็มันมันก็เลยทำให้รู้สึกว่ามันมันก็เลยหมดในเรื่องของความสามารถการแข่งขันลงไปเพราะว่าเดี๋ยวนี้ผมว่าซูเปอร์มาร์เก็ตบางทีทำโปรเนี่ยถูกกว่าไฮเปอร์มาร์เก็ตด้วย
อือฮึ อ่าใช่ครับ
นะครับและอีกอันหนึ่งคือผู้บริโภคพอพฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนไปคือว่า สมัยก่อนเนี่ยคนก็บอกโอเคซื้อเยอะๆได้โอเคถูกลงไปหน่อย
อืม อืม
แต่วันนี้พอราคาสินค้าไม่เท่ากันแล้วเอ้ยเท่าเท่าใกล้เคียงกันมากแล้วก็รู้สึกว่าทำไมต้องซื้อทีเยอะๆ
อ่าใช่
เดี๋ยวนี้คนรู้สึกว่า เออซื้อที สองสาม วันไปซื้อทีมันจะได้ของจะได้สดด้วย
อืม ครับ
นะครับแล้วก็แล้วก็ยิ่งยิ่งสถานการณ์แบบนี้นะผมว่าคนไม่ไม่อยากจะจ่ายเยอะๆทีทีละเยอะๆ
อืม อืม ครับ
ก็จ่ายค่อยๆจ่าย
อืม
นะครับทำให้รู้สึกว่าการที่ซื้อของซูเปอร์มาร์เก็ตหรือหรือร้านใกล้บ้านเนี่ย
ครับ
มันดีกว่า
โอเค
นะครับตรงนี้มันก็เลยทำให้เทรนด์ลงมาและยิ่งพอมันมีโควิดด้วยเนี่ยหลังโควิดเนี่ยมันเริ่มมีออนไลน์มีอะไรมากขึ้นนะครับอย่างซูเปอร์มาร์เก็ตบางเจ้าเนี่ยมี
อือฮึ
มี service แบบประเภทแบบจ่ายจ่ายเป็นเป็นสมาชิก
อืม
แล้วก็ส่งฟรี
ครับ
นะครับฉะนั้นตรงนี้มันยิ่งทำให้คนรู้สึกว่าเอ้ยอย่างเงี้ยจะส่งส่งบ่อยๆก็ได้ส่งฟรีซื้อทีละหน่อยก็ส่ง
อืม อืม
มันก็เลยทำให้คนมันก็เลยไม่ไม่ได้ไปไฮเปอร์มาร์เก็ตตรงเนี้ยมันก็เลยเป็นเป็น
อ่า
format ที่ที่ลงมาตลอด
อืมโอเค
ตรงเนี้ยผมก็เลยบอกว่าตรงเนี้ยเป็น format ที่ผมไม่ได้ชอบ
ครับโอเค
นะครับ
ได้ครับพี่วานเซลไฮเปอร์มาร์เก็ตไม่เอาเลยเนาะไม่ว่าจะเป็น
ใช่
ไม่ว่าจะเป็น บี เจ ซี แมคโครตัดทิ้ง
ใช่ใช่
โอเคได้ครับพี่วาน
ครับ โอเค คราวนี้มาดูตัวตัวตัวที่เราเราคิดว่ามันเป็นตัวเด่นแล้วกันนะครับก็ก็คงเป็น
ครับ
ซี พี โอ กับ ซี อาร์ ซี นะครับซึ่งซึ่งเราคิดว่าสองตัวนี้ น่าสนใจ
ครับ
นะครับ แต่จริงจริงๆผมก่อนก่อนไปสองตัวนี้ผมผมผมไปอีกธีมหนึ่งก่อนดีกว่า
ได้เลยครับพี่
อีกธีมหนึ่งเพราะเมื่อกี้เราพูดถึง reopening ไปแล้ว
ใช่
นะครับ แต่ว่ามีอีกธีมหนึ่งที่ผมคิดว่ามันน่าเริ่มมันเริ่มน่าสนใจคือธีมของเรื่องของต่างจังหวัด
อือฮึ ต่างจังหวัดนะครับพี่วาน
ครับต่างจังหวัดทำไมทำทำไมเราถึงเราทำไมถึงมองว่าต่างจังหวัดมันเริ่มเริ่มดูดี
อืม
นะครับ เพราะว่า ถ้าถ้าถ้าเราไปดูเนี่ยเราเห็นว่ามันจะมีสอง factor ที่ผมคิดคิดว่ามันจะเป็นเป็นตัว drive ในเรื่องของต่างจังหวัดตั้งแต่ช่วงครึ่งหลังจนถึงครึ่งครึ่งแรกของปีหน้าด้วยซ้ำนะครับสองเรื่องคือเรื่องของ
อือฮึ ครับอือฮึ
farm income
ครับ
นะครับกับเรื่องของเลือกตั้ง
อ่าโอเค
อ่านะครับ เรื่องเรื่องของ farm income เนี่ยต้องบอกว่า อ่าเราเราเห็นการเติบโตของของ farm income มาตั้งแต่ ดูสไลด์ที่ที่สิบสองก็ได้ครับ
อืม
farm income เราเห็นว่ามันเริ่มโตมาตั้งแต่ช่วงเดือนมกรา
ใช่ครับ
ปลายปีที่แล้วไม่ค่อยดี
อืม
นะครับพอมกรามาเริ่มโตมาแล้วก็โตแรงขึ้นเรื่อยๆ
อือฮึ
นะครับ หลักๆเนี่ยมาจากราคาข้าวที่เริ่มปรับตัวขึ้นนะครับไอ้ผลิตภัณฑ์อื่นค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับแต่คราวนี้ผมว่ารอบนี้ดีกว่าทุกครั้งคือว่าสินค้าเกษตรเนี่ยเกือบทุกเกือบทุกรายการเนี่ย
อืม ครับ อือฮึ
โตกันหมดเลย
ใช่อืม
นะครับแต่มันแล้วก็ที่สำคัญไปกว่านั้นเนี่ยปกติ farm income ประกอบด้วยราคากับปริมาณการผลิตถูกไหมสองอันคูณกัน
อืมครับ
นะครับแต่คราวนี้เนี่ยบางครั้งเนี่ยบางปกติแล้วคือเมื่อไหร่ที่ผลผลิตเยอะๆราคาก็จะตก
อืม ใช่
เมื่อไหร่ที่ผลผลิตน้อยราคาก็จะขึ้นฉะนั้นสองตัวนี้มันจะสลับกันตลอดเวลา
ใช่ถูกต้อง
แต่รอบนี้มาทั้งคู่
อืม
บวกทั้งคู่เลยทั้งราคาและปริมาณผลผลิตเลย
อืม ครับ
นะครับมันเลยทำให้ farm income มันค่อนข้างดี
อืม
แต่คราวนี้อาจจะมีคนมีคนมาโต้โต้โต้แย้งบ้างในเรื่องของว่าเอ๊ะราคาปุ๋ยล่ะ
อืม อ่า
อ่าก็บอกว่าราคาปุ๋ยมันก็ขึ้นเยอะเหมือนกันนะเออแล้วอย่างนี้ต่อให้ราคาไอ้ไอ้เอ่อราคามันปรับขึ้นหมายความว่าราคาเกษตรการผลิตผลิตผลการเกษตรขึ้นก็จริงแต่พอราคาปุ๋ยขึ้นมาแล้วสุดท้ายจะเป็นยังไงผมอยากให้ดูสไลด์หน้าถัดไปนะครับคือหน้าที่สิบสามนะครับว่าเอ่อถ้าผมลองคำนวณให้ดูนะครับในแต่ละผลิตภัณฑ์เลยว่าทั้งปาล์มทั้งยางนะครับเอ่อข้าวหอมมะลิแล้วก็ข้าวเจ้าเนี่ย
อืม ต้อง ครับ อือฮึ อืม ครับ อือฮึ
เทียบกับราคาปุ๋ยตั้งแต่ต้นปีมานี่เป็นยังไง
ครับ
เอาให้สรุปเลยก็คือว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยยังเป็นบวกอยู่
อืม
นะครับจะมีแค่ข้าวเจ้าอย่างเดียวที่ที่ที่เป็นลบ
อืม
นะครับคือราคาปุ๋ยขึ้นแซงราคาราคาข้าวเจ้า
อ๋อโอเค
แต่อันนั้นอันนั้นต้อง based on สมมติฐานว่า ตัวนั้นเนี่ยมันใช้ปุ๋ยเคมี ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ถ้าเกิดสมมติว่าเขาจะ mix กับปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยอะไรลดต้นทุนลงไปได้ตรงนี้อาจจะกลับเป็นบวกได้
ครับ อืมโอ้
หรือว่ายิ่งเป็นฟาร์มเกษตรอินทรีย์เนี่ยแหละตอนนี้ happy เลย
ครับ
นะครับฉะนั้นฉะนั้นจริงๆต้องบอกว่า overall ภาพ overall เนี่ย เรียกว่ากำไรของเกษตรกรเนี่ยดีขึ้น
อือฮึ
ซะส่วนใหญ่ฉะนั้นตรงนี้จะช่วยหนุนในเรื่องของ farm income ได้ค่อนข้างดีนะครับซึ่งซึ่งตรงนี้มันก็จะช่วยในเรื่องของ
อืม
การบริโภคในต่างจังหวัด
ครับ
นะครับแต่ว่าโอเคเราคงไม่ได้เห็น การบริโภคต่างจังหวัดดีขึ้นในช่วง คิว สาม เท่าไหร่เพราะว่า คิว สาม เนี่ยเป็น คิว ที่คนเรียกว่าอะไรอ่ะ พอปลูกอ่ะยังไม่ได้ใช้จ่ายนะครับต้องรอ
อืม
คิว สี่ หรือ คิว หนึ่ง คิว สี่ เนี่ยจะเริ่มแบบมีโอเคเริ่มเก็บเกี่ยวนะครับเริ่มมีตังค์แล้วก็ไปใช้
อือฮึ อืม
นะครับแล้วจะจะเริ่มเห็นไอ้ตัวการบริโภคต่างจังหวัดที่มันเริ่มแบบขึ้นมาแรงๆเนี่ยคือปลาย คิว สี่ ถึง คิว หนึ่ง
ครับ
นะครับซึ่งโอเคตอนนี้เราก็เราก็เข้าไปเก็บก่อน
อืม
นะครับแล้วก็เล่นประมาณ ปลายปีนะครับประมาณนี้
อืม โอเค
นะครับซึ่ง พอพอถึง คิว หนึ่ง ปีหน้าจะมีเลือกตั้งพอดีอ่าพอดีเลือกตั้งมันก็จะทำให้กระแสของเรื่องของต่างจังหวัดมันต่อเนื่อง
อืม เพิ่มเข้ามาอีกอือฮึ
อ่าฉะนั้นผมก็เลยมองว่าตรงนี้มันก็จะเล่นได้ต่อเนื่องตั้งแต่ คิว สี่ ไปถึง คิว หนึ่ง
อืม
นะครับฉะนั้น หุ้นที่มีที่ที่มียอดขายในต่างจังหวัดเยอะๆก็โอเคน่าจะได้ประโยชน์
อืม
นะครับอย่างที่เรามองไล่ไล่ลงมาแล้วกันคนที่เยอะที่สุดก็เป็น global นะครับ
ครับ อือฮึ
ลองมาก็ Macro ดูโฮมแล้วก็ ซี พี ออล
อืมโอเค
นะครับที่ซึ่งไล่ลงมานะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ถ้ามองคนที่พอเล่นธีมต่างจังหวัดส่วนใหญ่ก็จะนึกถึง
ครับ
global ก่อนแหละ
อ่าใช่
นะครับแต่โอเคผมว่าตรงเนี้ยมันเล่นมันน่าจะน่าจะเป็นเป็น story ที่เล่นได้
ครับ
นะครับแต่โอเคตอนช่วงนี้เราเล่นของ reopening ไปก่อน
อืม
แล้วพอไปไปปลาย คิว สาม มันก็จะเริ่มเริ่มเข้าของธีมต่างจังหวัดต่อ
ครับ แต่ว่าพอพูดถึงกลุ่มต่างจังหวัดนะครับพี่ว่าผมมีสองคำถามพี่ว่าไม่กังวลว่าเอ๊ะอย่างราคาสินค้าเกษตรมันสูงอย่างเงี้ยไม่กังวลว่ารัฐบาลจะเข้ามาเอ่อแทรกแซงกดราคาลงมาหรือเปล่าเพราะว่าเดี๋ยวมันจะกระทบต่อเอ่อ
นะครับ
ค่าใช้จ่ายในการบริโภคของของประชาชนด้วยอาจจะกดราคาพวกนี้ลงมาหรือเปล่า
จริง จริงๆอ่ะผมไม่เคยเห็นรัฐบาลกดราคาสินค้าเกษตรนะ
อืม
ส่วนใหญ่จะไปกดราคาสินค้าปลายทาง
อ๋อคนผู้ขายจริงๆปลายทางใช่ไหมพี่วาง
ใช่เพราะว่าการที่ไปกดราคาสินค้าเกษตรตอนที่จะใกล้เลือกตั้งอันนี้ไม่ควรเด็ดขาด
อ่าโอเคแสดงว่ามองว่าถ้ามีเลือกตั้งอันนี้ไม่เกิดขึ้นแน่นอน
ใช่ยังไงเขาก็ต้องพยายามดันราคาสินค้าเกษตรให้ขึ้น
โอเค
จะมีแค่จะมีแค่พวกอะไรที่บางอย่างที่มันมันแพงเกินไปยังมีไก่
อืมอย่างเงี้ยครับ
หมูอะไรอย่างเงี้ย และมีบ้าง
อืม
นะครับซึ่งซึ่งแต่ว่าแต่อะไรที่มันเกี่ยวกับเพาะปลูกอะผมไม่ค่อยเห็น
อืมไม่น่าเห็นแน่นอนแล้วก็อีกคำถามหนึ่งครับพี่วานพี่วานบอกว่าเอ๊ะอย่างพวก
ครับ
global ที่มีต่างจังหวัดเยอะๆเนาะแล้วอย่างเขาชอบถามว่าเอ๊ะราคาเหล็กล่ะ ตอนนี้มันดูแบบไม่ได้ขึ้นแรงเหมือนแต่ก่อนแล้ว global จะยังดูน่าสนใจอยู่หรือเปล่าหรือว่าดู
คือจริงๆราคาเหล็กมันลงมาแล้ว
อืม
มันลงมันลงมากองอยู่ข้างล่างแล้ว
ครับ
นะครับฉะนั้นผมไม่คิดมันจะลงต่อ
อืม
ฉะนั้นจริงๆราคา global วันนี้ผมว่าตรงนี้มันสะท้อนได้หมดแล้ว
โอเค
นะครับแล้วก็จริงๆต้องบอกว่าราคาเหล็กมันลงตั้งแต่ คิว สอง มันไม่ใช่ลง
อืม
คิว สามเพราะว่ามันลงเดือนมิถุนายนเดือนเดียวรวดเดียวลงมาเลย
ครับ
นะครับแต่ต้องไปพอไปเช็คในแง่ของตัว gross margin ของ คิว สอง global ก็ไม่ได้แย่
อืม
ยังดูดีเพราะจริงๆเขามีเขามีเขามีเกณฑ์ก็ช่วงต้น quarter ก่อน
อ่า
มันก็อาจจะ offset ในช่วงปลาย quarter เป็นบางส่วน
อืม
นะครับจากนั้นจากนี้ไป คิว สาม ผมไม่ได้คิดว่าเหล็กจะลงต่อเพราะมันลงมาต่ำมากแล้ว
อืม
นะครับฉะนั้นฉะนั้นตรงนี้ผมก็เลยไม่ได้เป็น concern ในอนาคตนะครับ
โอเคแต่ว่ามองว่าเป็น upside มากกว่าถ้าเกิดราคาเหล็กปรับขึ้นไปแต่ว่า downside เริ่ม limit
จริงๆจริงๆจริงๆราคาเหล็กผมว่าผมว่า
ไม่น่าละ
เอ่อไม่น่ามีผลมากขนาดนั้นนะครับเพราะว่าส่วนส่วนใหญ่เรื่องเรื่องดูเรื่องของ
โอเค
demand มากกว่าว่า
โอเค
สินค้ายังยังขายได้เปล่า
อือฮึ
นะครับแล้วพวกนี้ถ้าเกิดสินค้าขายได้นะครับโดยเฉพาะพวกสินค้า house brand พวกนี้ margin มันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอยู่แล้ว
โอเค
นะครับ
ได้ครับพี่วางเห็นภาพแล้วเนาะก็ต่างจังหวัดก็ global เป็น lead ไปก่อนละกันแต่ว่าช่วงนี้ก็ทยอยทยอยเก็บไปการจะเล่นอีกทีก็ไตรมาสสี่หรือว่าไตรมาสหนึ่งปีหน้า
ใช่ ใช่ก็คือจริงผมว่าแต่ว่าปกติเนี่ยผมทุกๆปีผมจะ call ซื้อ global มันช่วงปลาย คิว สาม
อ่า
นะครับแล้วก็ไปขาย คิว หนึ่ง
โอเค
อ่าเพราะว่ามันก็จะ คิว หนึ่ง มันจะ peak พี
อืม
นะครับประมาณนี้เล่นเล่นรอบอย่างเงี้ยได้มาหลายปีแล้ว
โอเค
นะครับแต่ว่าปีนี้ผมอาจจะไม่ต้องรอปลาย คิว สาม เพราะวันนี้ราคามันลงมากองข้างล่างผมรู้สึกว่า
ครับ
เอ่อ ถือถือเร็วขึ้นสักสองเดือนเนี่ยกับราคาแบบนี้ผมว่าโอเค
อืม โอเค
นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราจำได้ราคา global สิบเจ็ดบาทตรงนี้มันหลายปีก่อนแล้วนะตอนนั้นกำไรก็น้อยกว่านี้ครึ่งหนึ่ง
อืม ครับ
นะครับวันนี้เราซื้อถูกไปไปมากเลยฉะนั้นผมก็เลยคิดว่า
อืม
global จริงๆก็เป็นตัวเรื่องตัวตัวเลือกตัวหนึ่ง
โอเคได้
นะครับ แต่โอเคกลับมาที่ตัว ซี พี โอ กับ ซีอาร์
อ่ะ
ซี ตัวตัวหลักของเรานะครับ
ตัวไฮไลท์ของเราละโอเค
ซึ่งซึ่ง แน่นอนแหละเราก็เชียร์มาเป็นตัว top pick จริงๆเราเพิ่งอัปเกรด
อือฮึ
ซี อาร์ ซี มาด้วยนะครับมาจากถือเป็นซื้อนะครับเพราะว่าเราเห็นว่าในเรื่องของแฟชั่น
อืม ครับ อือฮึ
moment sale ไอยอดขายของแฟชั่นมันดูดี
อืม ครับ
กว่าที่เราที่เราคาดไว้เยอะนะครับทั้งทั้งในไทยและก็ที่อิตาลีด้วย
อืม อืม
นะครับจำนวนนักท่องเที่ยวเนี่ยมันช่วยได้เยอะด้วยนะครับแล้วก็จริงๆอันนี้จะบอกว่ามีอีกตัวหนึ่งที่
อืม
ที่ที่จะช่วยดันนะครับทั้งจริงๆทั้งยอดขายทั้ง ซี อาร์ ซี ทั้ง ซี พี โอ เลยด้วยซ้ำก็คือนักท่องเที่ยวจีน
อืม
คือวันนี้เรายังไม่รู้หรอกว่านักท่องเที่ยวจีนจะมาเมื่อไหร่ นะครับแต่เมื่อไหร่ที่มันมันมันเปิดเมื่อนั้นเนี่ยผมว่าตัวนี้จะเป็น
อือฮึ
catalyst ที่สำคัญที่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 จะหนุนในตัวราคาหุ้นของสองตัวนี้เพราะว่าเพราะว่าหนึ่งอย่างอย่างตัว
โอเค
ซี พี โอ เองเนี่ย ซี พี โอ เองก็มี ยอดขายให้นักท่องเที่ยวเนี่ยผมว่าไม่ต่ำกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับครึ่งหนึ่งเป็นนักท่องเที่ยวจีน
อืม
นะครับฉะนั้นในขณะที่ตัว ซี อาร์ ซี เนี่ยก็ประมาณสัก ที่นักท่องเที่ยวซื้อนะประมาณสัก ประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับทั้งในทั้งไทยอิตาลีรวมๆกันนะครับฉะนั้นตรงนี้มันจะจะช่วยในเรื่องของทั้งกำไรเพราะว่าไอ้ตัว
อือฮึ
แฟชั่นเนี่ยอัตรากำไรมันสูงสุดของซีอาร์
อืม
ซี
ครับ
นะครับฉะนั้นถ้าเกิดแฟชั่นโตเนี่ย
อืม
มันก็มาที่ตัว profit เลย
อืม
นะครับ
โอเคก็แล้วแล้วอย่างกลุ่มเนี้ยครับพี่พี่วันอย่าง ซี พี โอ เนี้ยก็ต้องบอกทุกคนก็รู้นะว่ามันมีข่าวเรื่องที่ว่าจะซื้อในอินเดียถูกไหมครับ
อืม
อย่างเนี้ยมันมันเขาพี่วามมองยังไงกับการเข้าซื้อในครั้งนี้บ้างว่าเฮ้ยเขาจะใช้ ซี พี โอ หรอหรือว่าใช้ ซี พี Group หรือว่าจะเอาแมคโครกันแน่
ผมว่าเป็นน่าจะเป็นแมคโครมากกว่าเพราะน่าจะเป็นแมคโครเพราะว่าธุรกิจเมโทรเนี่ยมันเป็นธุรกิจค้าส่งเหมือนแมคโคร
อืม อืม อืม
นะครับแล้วก็แมคโครเองก็มี store อยู่ที่อินเดียอยู่ด้วยอยู่แล้วนะครับซึ่งจริงๆแล้วจริงๆผมมองให้มองอย่างนี้ดีกว่า
อืม
ผมผม ไม่ได้มองว่าอันนี้จะเป็นบวกหรือเป็นลบ
อืม
ถ้ายังไม่เห็นราคา
อืม
เพราะว่ายังไงเพราะว่ายังไงก็ตามเนี่ยแมคโครยังไงก็ต้องขยาย store ที่ที่อินเดีย
โอเค
ก็เพียงว่าจะขยายเองหรือซื้อเอา
อืม
มันมีสองประเด็นแค่นั้นเอง
ครับ
คือถ้าเกิดสมมติว่าขยายเองถูกกว่าซื้อก็ขยายเอง
อืม
แต่ถ้าเกิดซื้อมาถูกกว่าขยายก็ซื้อดีกว่า
ใช่ใช่ใช่
ถูกไหม
ถูกต้อง
ฉะนั้นฉะนั้นตรงนี้ผมผมก็ยังไม่ได้บอกผมผมยังไม่มองว่าดีลนี้เนี่ยถ้ามันจะเกิดเนี่ยมันมันมันจะดีหรือไม่ดี
ครับอืม
นะครับฉะนั้นรอดูราคาดีกว่า
ได้
นะครับ
แต่เราต้องกังวลถึงเรื่องของการเพิ่มทุนไหมครับพี่วาง
ประมาณนี้ คิดว่าไม่ต้องครับเพราะราคาเท่าเท่าที่เห็นในข่าวก็สามสี่หมื่นล้านเนี่ย
อืม
สามสี่หมื่นล้านผมว่าถ้าเกิดดูดูในแง่ของหนี้สินเนี่ยของตัวแมคโครผมว่าสบายไม่จำเป็นต้องเพิ่มทุนเลย
อืม โอเคได้ครับก็จริงๆก็ถือว่าครบถ้วนเนาะแต่ว่าว่าอยากจะรบกวนพี่วาม
ครับ
wrap up ให้นักลงทุนนิดนึงว่าเอ้ยจริงๆตอนเนี้ยเอ่อมอง sector เนี้ยเป็นยังไงแล้วก็ top pick สองตัวของพี่วามหรือสามตัวของพี่วามมีอะไรบ้างกันเนี่ยเดี๋ยว wrap up นิดนึง
อ่ะก็ top pick นะครับก็คือ ซี พี โอ ซี อาร์ ซี นะครับอันนี้ตัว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 สองตัวแรกเลยนะครับเพราะว่า
ครับ
ซี พี โอ ที่ผมมองในเรื่องของการเติบโตของกำไรค่อนข้างดีจริงๆดีทั้งคู่ทั้งทั้ง
ครับ
ซี พี โอ และ ซี อาร์ ซี
ครับ
นะครับแล้วเล่นได้ตั้งแต่วันนี้ผมว่าจนถึงปีหน้าเล่นยาวๆได้เลย
อืม
นะครับส่วนตัว global
อืม
นะครับ global ก็เป็นตัวรองหน่อย
อืม
ก็เห็นราคามันถูกก็ซื้อไปก่อน
ครับ
นะครับแล้วก็ประมาณ คิว หนึ่ง คิว สอง ก็ค่อยขายอันนี้เล่นรอบเฉยๆ
อืม โอเค
นะครับประมาณนี้
ได้ครับก็จริงๆวันนี้ก็น่าจะครบถ้วนเนาะเห็นแล้วว่ามุมมองว่า
ครับ
sector นี้จะดียังไงแล้วก็ top pick สองตัวคืออะไรแล้วก็พี่วังก็ให้หุ้นเอ่ออย่าง global เนี่ยก็เล่นรอบได้เหมือนกัน ก็จริงๆวันนี้น่าจะครบถ้วนขอบคุณพี่วางมากเลยครับวันนี้เนาะขอบคุณครับพี่วางขอบคุณครับ
ได้ครับครับสวัสดีครับ